ร้อยดี ท่านรัฐมนตรีมาท่านนายกรัฐมนตรีเองนะครับ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานะครับ จังหวัดของเรานะครับ โดยมีจุด ที่ ก็จุดที่ งาน ที่รู้ หารือกันนะครับ ครับเข้า
ราชภัฏกาญจนบุรีนะครับ จะมีท่าน จิรเกียรติภูมิสวัสดิ์นะครับเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะครับตำบลหนองบัวทางขวานะครับวงดุริยางค์บรรเลงเพลงมหาชัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพจน์ประทับพระอิริยาบถตามพระอัธยาศัยนะครับ และหลังจากทรงศีลนะครับ ประธานสงฆ์ถวายศีลจบนะครับ หลังจากนั้นผู้ช่วยศาสตราจารย์ภาคและฉายพระรูปร่วมกับกรรมการสภามหาวิทยาลัย กรรมการส่งเสริมฉายพระรูปเสร็จเสด็จออกจากพระพลาพิธีไปยังบริเวณกดปุ่มไฟฟ้าเปิดแพรปุ่มนะครับ หลังจากนั้นเสด็จออกจากบริเวณกดปุ่มไฟฟ้าไปยังรูปนะครับหลังจากนั้นประทับพระเก้าอี้ทรงหลังทักษิโณทกนะครับ ผู้เข้าเฝ้าทูลเกล้าถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชที่หน้าเครื่องนมัสการทรงลาพระสงฆ์ เสด็จออกจากพระพลาไปยังด้านสิทธิมนุษยชนชั้นในภูมิภาคชั้นหนึ่งโดยลิฟต์ ทรงทอดพระเนตรทรงฉายพระรูปร่วมกับกรรมการสภา มหาวิทยาลัย กรรมการส่งเสริมมหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับ รถพระที่นั่งจะเทียบทางซ้ายวงดุ ไปยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวเขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับตำบลท่าหลวงสาครนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีพันเอกธาราเจนตลอดมีพร้อมข้าราชการเฝ้ารับเสด็จนะครับ เมื่อเฝ้ารับเสด็จเสร็จนะครับ 28 เมษายน เวลา 9:50 น.นะครับ เมื่อถึงเวลา 9:45 น.เสด็จถึงสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราว เมื่อเสด็จถึงแปลงปลูกผัก แปลงปลูกไม้ผลนะครับ นายสิริภาสาขาบ้านสระวานะครับ เมื่อเสด็จถึงประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งไปยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราว โรงเรียนบ้านกองม่วงท้าสาขาบ้านไรโว่นะครับจะประทับรถยนต์พระที่นั่ง ไปยังแปลงรวมบ้านไร่โว่
ชั่วคราวไว้นะครับ ซึ่ง บริเวณที่ลงจอดเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับอาคาร
ครับ
ครับขออนุญาตที่ประชุมเรียนท่านประธานครับ สไลด์ต่อไปเลยก็ได้ครับท่านครับเราจะเห็นเส้นทางการเสด็จนะครับ เริ่มจาก จากจุดแรกครับ จุดต่อไปก็จะไปที่ แปลง